น้ำในแม่น้ำเมยเอ่อท่วมตลิ่งบ้านท่าสองยาง ชาวบ้านไทยและกะเหรี่ยงเก็บของไว้ขึ้นสู่ที่สูงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากว่า จากการที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากทำให้น้ำในแม่น้ำเมยมีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ราษฎรไทยและเมียนมาต่างเร่งเก็บข้าวของไว้ในที่ปลอดภัย เพราะน้ำได้ท่วมหาดทรายที่เคยสร้างเพิงพักไว้ เพื่อเก็บผลิตผลทางการเกษตร ซึ่งต่างจากช่วงก่อนที่ลำแม่น้ำเมยแห้งทำให้การเดินทางไปมาของราษฎรทั้งสองฝั่งไปมาหาสู่กันค่อนข้างลำบากเพราะไม่สามารถใช้เรือข้ามไปมาได้ แต่เมื่อระดับน้ำในลำน้ำเมยที่สูงขึ้น ก็ทำให้ราษฎรไทยเมียนมาทั้งสองฝั่ง สามารถไปมาหาสู่กันได้โดยสะดวกขึ้น ซึ่งในวันนี้ราษฎรจากฝั่งเมียนมาก็ข้ามมาหาซื้อสินค้าในฝั่งไทยมากขึ้น เนื่องจากเข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษา